สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกคนนะคะ ชาวธาตุดินก็คือ ชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดไพ่ดูดวงให้กับ ชาวธาตุดินนี่แหละค่ะ เป็น ความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของ วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ เรามาดูกันหน่อยนะคะว่า ชาวธาตุดินคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวธาตุดิน ขอดูตัวตนของคุณหน่อยพลังงานของคุณนะ ในช่วงนี้ สวัสดีนะคะ ชาวสองนะ เป็นการเปิดไพ่ดูพลังงานบางส่วนเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ ขอมาดูตัวคุณหน่อยนะ ชาวธาตุดิน ชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ มี 8ไม้ ตัวตนของคุณ คุณน่าจะมี การเปลี่ยนแปลงอะไร ในชีวิตคุณนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าคุณมีพลังงานของ การอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสาร กับใครสักคนหนึ่ง นะ หรืออาจจะมีใครติดต่อหาคุณเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ มีคนอยากติดต่อเข้าหาคุณนะคะThe Magician มี3ถ้วย 4ไม้ 10ถ้วยค่ะ โอเค ชาวธาตุดิน ช่วงนี้คุณอาจจะ อยากพูดอยากคุยอยากพบปะกับ ใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ คุณอยากติดต่อสื่อสารกับเขามากๆนะ เหมือนคุณคิด มากๆ คิดเยอะ ใช้ความคิดเยอะนะในช่วงนี้ แล้วเหมือนกับ คุณ พยายามที่จะหาวิธีการเพื่อที่จะ กลับไปคุยหรือติดต่อกับเขานะคะ คุณมีพลังงานของการอยากพบ อยากคุย อยากคืนดี ก็เป็นได้นะคะ ในบางท่านที่ไม่เข้าใจกัน นะ มีเด็กถือไม้ คุณยัง ผูกติดยังยึดติดนะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะ ที่คุณอยากติดต่อสื่อสารกับเขานั่นเองนะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะหรือว่า คนที่อาจจะ อยู่ไกลจากคุณห่างจากคุณนะคะคนที่แบบ มีเรื่องของระยะทางที่มันห่างไกลกันนะแล้วก็ คุณยังคิดถึงเขานะคะแต่คุณก็เลือกที่จะไม่ทำอะไร คุณยังถือเรื่องราวของเขาอยู่แต่คุณก็เลือกที่จะอยู่อย่างนี้ไม่ทำอะไรถึงแม้จะรู้สึกคิดถึงนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณยังคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้เหมือนอยากจะให้มันมีการวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ ธาตุดินค่ะโทษทีนะ ที่ผ่านมามันความสัมพันธ์มันน่าจะนิ่งๆกันไปเงียบๆกันไปนะต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็คิดมากเหมือนกันแหละนะคะ The Hermit ขึ้นมานะ อาจจะมีสถานการณ์ที่จะต้อง เลือกหรือตัดสินใจนะคะในชีวิตคุณนะ มีเรื่องให้ต้องเจ็บปวดหัวใจด้วยนะชาวธาตุดิน คุณอาจจะมีเหตุการณ์สองอย่างสองสิ่งสองสถานการณ์ที่คุณต้องตัดสินใจแล้วคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้น่ะ ในบางท่านก็อาจจะมีเหตุการณ์ของรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะชาวธาตุดิน ควีนถือไม้ค่ะ คุณยังปล่อยวางไม่ได้นะคะกับเรื่องราวบางเรื่องที่คุณยังถือไว้อยู่นะคะคุณยังคิดมากกับเรื่องนั้นอยู่นะคะแล้วก็ยังรอดูสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ คุณอาจจะกลับมาโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองนะคะ การสร้างเนื้อสร้างตัวสร้าง ความมั่นคงให้กับตัวเองนะชาวธาตุดินคุณยังไม่ไว้วางใจอะไรบางอย่างนะหรือว่าคุณยังสังเกตการ คุณอยากติดต่อสื่อสารเขาแหละแต่คุณรู้สึกว่าในช่วงนี้นะคุณยังเครียดอยู่เลยนะคะชาวธาตุดินคุณนอนไม่หลับนะ คุณคิดมากนะคะ คุณคิดมากจริงๆคุณค่อนข้างคิดหนักทั้ง Hermit ทั้งเก้าดาบขึ้นมาแล้ว The Magician นะ คุณคิดแต่เหมือนคุณทำอะไรไม่ได้นะคะณตอนนี้นะ10ถ้วยค่ะ1ดาบ The Tower แล้วก็7เหรียญ คุณเหมือนกับพยายามที่จะมีความสุข พยายามที่จะ ให้ชีวิตตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณพยายามที่จะนิ่งนะ ณ ตอนนี้นะ ชาวธาตุดิน คุณพยายามที่จะนิ่ง ที่จะเฉย ที่จะเด็ดขาด เหมือนคุณอยากจะ คุณอาจจะเพิ่ง คุณตัดใจละกับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะพังกันไป ความสัมพันธ์ที่มันมีการสั่นคลอน ความสัมพันธ์ที่ มันเพิ่งจบไป พังกันไปอย่างกระทันหัน คุณตัดใจละ คุณนิ่งเฉยกับมันแล้วนะคะ เหมือนคุณแค่กระทำนะ ชาวธาตุดิน แต่จริงๆแล้วคุณยังคิดพิจารณาอยู่นะคะ 7เหรียญขึ้นมาเนี่ย เหมือนคุณก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไง เดี๋ยวนกขอเปิดเพิ่ม จริงๆอ่ะ คุณก็ยังอยากจะ พูด อยากจะคุย อยากจะแบบ ให้มันมีการแบบหันหน้าเข้ามาคุยกันว่าจะเอายังไงกัน แก้ปัญหาอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ จะประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุดิน เดี๋ยวขอดูหน่อย ตัวเขาค่ะ เขาคนนั้นของคุณ พลังงานของเขาเป็นยังไงคะ ขอดู พลังงานของเขา ตัวตนของเขาหน่อยค่ะ เขาคนนั้นของชาวธาตุดินค่ะ สี่เหรียญค่ะ ตัวเขานะคะ The High Priestess ค่ะ The Emperor นะ King ถือถ้วยค่ะ The World นะ โอเค ตัวเขานะคะ เขาคนนั้นของชาวธาตุดินนะ เขาก็ เหมือนยังยึดติดอ่ะ เขายังยึดติด ยังคิดมาก ยังคิดไม่ตก อะไรบางอย่างกับเรื่องบางเรื่องอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนกับ ขอดูหน่อยว่า The High Priestess นะคะ ก็คือมีสองดาบขึ้นมานะคะ เขาคิดถึงอะไรบางอย่างนะคะ หรือความสัมพันธ์ลับๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย ความสัมพันธ์ที่ รู้กันอยู่สองคนนะคะ หรือเขายังคิดถึงคนที่ เป็นคนในความลับของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน หรือ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เขาก็อยากติดต่อสื่อสารนะคะ เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเอง เขาคิดอยากจะติดต่อสื่อสาร แล้วก็ยังอยาก ได้โอกาส ยังอยากให้โอกาส ยังอยากขอโอกาส ยังรู้สึกดีๆนะคะ หนึ่งถ้วยขึ้นมานะ อยากหยิบยื่นโอกาส อยากขอโอกาส ให้กับใครสักคนหนึ่งค่ะ คนที่เขาแบบ คนในความลับ คนที่อยู่ในใจเขาน่ะ นะ เขายังคอยสอดส่องนะคะ ดูสถานการณ์นะ เฝ้าดู เฝ้าสังเกตการณ์นะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ คนที่เขา กำลังส่องดูอยู่ หรือตัวเขาอาจจะเด็กกว่าก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นเด็กก็ได้นะ ก็คือไพ่สลับกันได้นะคะ ตัวเขาตัวคุณ คนที่เขาคิดถึง คนของชาวราศี ชาวธาตุดินอะค่ะ ในบางท่านเขาก็เป็น พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ คือมีความเป็นม่ายนะ หรือว่าในบางท่านก็มีครอบครัวแล้ว นะคะ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะ อันนี้ไพ่ขึ้นนกต้องบอกนะ ความสัมพันธ์มันน่าจะมีการห่างกันไปอะค่ะ นะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน นะ ความสัมพันธ์มีการห่างกันไป มีการนิ่งกันไปนะคะ ในบางท่านก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันบ้างอยู่นะคะ แต่ดูแล้วเหมือนจะต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองกันแล้วนะคะ ไม่ทำอะไร นะ แล้วในความสัมพันธ์น่าจะมีคนที่เข็ดในความรักอะค่ะ มีใครสักคนที่แบบอยากอยู่คนเดียว แต่ก็เหงาๆนะ Emperor ค่ะ โอเค กับ10ดาบนะ เขายังรู้สึกมั่นคงอยู่เลยนะ ชาวธาตุดิน เขายังรู้สึกมั่นคงกับอะไรบางอย่างที่มันความสัมพันธ์ที่มันมีการจบกันไปแล้ว ที่มันสิ้นสุดกันไปแล้ว ที่มันเจ็บแล้วมันหยุดนิ่งอ่ะ เขายังรักอยู่อ่ะ ยังรักยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาค่ะ ความสัมพันธ์ที่เขายังอยากไปต่อนะ Strength นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ นะคะ หรือ ชาวธาตุน้ำขึ้นมานะ เขายังอยากไปต่อค่ะ นะ ในบางท่านเขาก็มีคนใหม่ๆเข้ามาชอบมาคุยมาจีบเขาแล้วนะคะ เขาของคุณนะคะ ชาวธาตุดินนะ ขอดูหน่อยว่า คุณกับเขานะคะอาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะแล้วก็มาเจอกันมาคุยกันก็ได้นะคะเขาน่าจะมีเกณฑ์การเดินทางในช่วงนี้หรือว่าในช่วงเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงอยากอยู่คนเดียวนะ ทั้ง The World แล้วก็ The Hermit นะเขาอาจจะเป็นชาว ราศีกันนะคะ เขาอยากอยู่คนเดียวช่วงนี้เขาคิดมากเขาเก็บตัว ค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะ ช่วงนี้เขาก็มีเสน่ห์นะ The Star มีความโดดเด่น อาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะเหมือนกันนะคะ เขายังคอยสนใจนะคะใครสักคนหนึ่งที่หันหลังให้กับเขาไปอะค่ะนะความสัมพันธ์ ของเขากับใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะอาจจะเป็นครอบครัว ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าเพื่อนหรือว่าใครก็ได้ที่มันค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้นะเขายังสนใจใครสักคนหนึ่งที่หันหลังจากเขาไปอะแต่ถามว่าเขายอมไหม เขาก็ไม่นะเขาเป็นคนที่แบบ ชอบเอาชนะเหมือนกันคนคนนี้นะเขาก็เป็นคนไม่ยอมใครเหมือนกันเขาเป็นคนที่มีอีโก้ของตัวเองเหมือนกันนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่า เขาคนนี้ค่ะ ที่ชาวธาตุดินนึกถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ10 ไม้ The Chariot ค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎก็เป็นได้นะคะคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคนคนนี้มีความคิดของเป็นของตัวเองมีภาวะความเป็นผู้นำนะ มีความทะเยอทะยานค่ะนะ เป็นคนไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ คือ เขายังถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะชาวธาตุดิน เขายังแบกเรื่องราวของคุณ ไปด้วยนะคะแล้วก็ เขาเหมือนกับพยายามที่จะเดินหน้าแล้วอะ พยายามที่จะ move on ก็ได้นะ แต่ทีเนี้ย เขาก็ยัง วิตกกังวลคิดถึงคุณคิดแบบ ก็ยังไม่ได้แบบสบายใจอะไรนะคะแต่เขาก็เหมือนกับ ปล่อยให้เวลามันทำงานปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ขอดูหน่อย The Moon คือ โอเค เขาเดินหน้าแล้วนะคะ ก็คือเขาเหมือนพยายามที่จะเดินหน้าแล้ว แต่การที่เขาจะแบบ ไปข้างหน้าแล้ว เขาก็ยัง คิดมากเรื่องของคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุดิน ขอดู Wheel of Fortune หน่อยค่ะ เขาก็ยังแอบ ดูสถานการณ์อยู่นะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่เขาเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของเขาเองนะ แล้วก็ยังคิดถึงคุณน่ะ แต่เขาก็ไม่ทำอะไร เขาก็ปล่อยให้มันเป็นไป เขารู้สึกว่าเขาพยายามมามากแล้วนะคะ เขาพยายามมามากแล้วในความสัมพันธ์นะ มาขอดูหน่อยว่า ชาวธาตุดินรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ความรู้สึกของคุณอะ ขอดูชาวธาตุดินหน่อยค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ10 ดาบ คิงถือถ้วย คุณก็ เจ็บนะ คุณเจ็บ คุณรู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้กับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณรู้ว่ามันจบแล้ว คุณพยายามที่จะหยุดนิ่ง แต่คุณยังรักเขานะ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง The Moon คุณก็ยังคิดอะวิตกกังวล คุณก็ยังคิด คุณก็ยังคิดมาก คุณไม่ได้สบายใจ แต่คุณแค่พยายามที่จะไม่แสดงออกแค่นั้นเอง ขอดูหนึ่งดาบ คุณพยายามที่จะตัดใจค่ะ คุณพยายามที่จะตัดใจแล้วเหมือนกับ หันหลังให้กับเขาแล้วน่ะ คุณพยายามที่จะเดินหน้า คุณพยายามจะดึงตัวเองออกมา คุณพยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง วิโทษค่ะ ไพ่ตก ชาวธาตุดินพยายามที่จะเดินออกมา พยายามที่จะไปข้างหน้า คุณพยายามที่จะหยุด รู้แล้วว่ามันเจ็บ แล้วคุณพยายามที่จะจบมัน ทั้งๆที่คุณก็ยัง อยากให้โอกาสเขานะคะ ยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ เกิดอะไรกันขึ้น ขอดูหน่อยว่าเขาจะทำยังไงกับคุณคะ ชาวธาตุดิน ขอดูหน่อยเขาจะทำยังไงกับคุณ สิ่งที่เขาจะทำกับคุณค่ะ3ถ้วย The Star Queen ถือถ้วย1ไม้ เขาก็ยังอยากจะคืนดีกับคุณนะยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ นะคะเขายังให้โอกาสคุณแหละเพราะเขายังรักคุณนะคะเขายังไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ เขาให้โอกาสคุณแต่เขาก็หันหน้าไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างเงินสร้างงานของเขาแล้วนะคะ เขาตัดคุณไม่ได้ค่ะ The Lover นะเขายังรักคุณจริงๆนะคะ เขาก็ให้โอกาสคุณนะ ทั้งที่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครนะคนคนนี้นะเขาเป็นคนที่อีโก้สูงเหมือนกันนะ แต่เขาจะให้โอกาสคุณนะ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการ หยุดพักกันไปแล้วนะคะต่างคนต่างนิ่ง เขาอาจจะนิ่งๆแต่จริงๆแล้วลึกๆเขายังตัดคุณไม่ได้นะคะ เขาแค่เหนื่อยเขารู้สึกอยากพักแค่ในช่วงนี้นะ เขาอาจจะ อยากให้โอกาสคุณแหละนะคะ เดี๋ยวขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุดินนี้สำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ ถ้าคนไม่มีประเด็นก็คือ อาจจะไม่ตรงกับคุณนะคะ ขอดูค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินกับเขานะคะ The Hierophant ค่ะ6ไม้ เด็กถือถ้วย ยังอยู่ในช่วงของการนิ่งๆนะคะคิดพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ คิดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นทบทวนกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ6ไม้คืออะไรยังคงคาดหวังว่ามันจะไปกันต่อได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่กันนะขอดูเด็กถือถ้วย คือเอาจริงๆนะอยากพูดอยากคุยอยากคิดถึงอะแต่เลือกที่จะไม่ทำอะไรกันเลยนะ เลือกที่จะไม่ทำอะไรกันเลย เหงาคิดถึงนะคะไม่มีกันและกันอยากพูดอยากคุยอะแต่เลือกที่จะไม่ทำอะไรอะขอดู9เหรียญค่ะ คิดถึงผูกพันอยากกลับไปแต่บางท่านนะคะในบางท่านก็กลัวว่าจะสื่อสารกันแล้วมันจะไม่เข้าใจกัน นะ อยากกลับไปคิดถึงอ่ะคือคุณกับเขามีความต่างกันมากแต่มันเข้ากันได้ดีนะคะ นะก็เลยอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง พยายามที่จะพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วก็มีอยู่ตรงนี้แหละไม่ทำอะไร ไนท์ถือไม้ขอดูไนท์ถือไม้ค่ะ คิดถึงแต่ไม่ทำอะไร แนวโน้ม พยายามที่จะเดินหน้าค่ะ พยายามที่จะโฟกัสงานค่ะ พยายามคิดว่ามันจบแล้ว มันพังแล้วค่ะ ทั้งๆที่ยังยึดไว้อยู่ ยังถือไว้อยู่ ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ The World พยายามที่จะ ไม่แสดงออก พยายามที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ นิ่งมากๆเลย พยายามที่จะแบบ ตัดใจ แต่ก็ตัดไม่ได้นะคะ ยังไงก็ตัดไม่ได้ โอเค ถึงจะพยายามตัดใจ พยายามนิ่งแค่ไหนนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินคุณกับเขา มันก็ยังมีพันธนาการต่อกันนะคะ มีเดวิล น่าจะยังมีกรรมร่วมกันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาดแน่นอน แล้วก็ยังไม่หมดเวรหมดกรรมกันจริงๆนะ มันยังมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่มันยังดึง มันรั้งคุณกับเขาไว้อยู่อะนะ อาจจะนิ่งๆกันไป อาจจะมีการพยายามที่จะไม่ทำอะไรกันเลย พยายามที่จะควบคุมตัวเองกัน แต่สุดท้ายพวกคุณก็ยังตัดกันไม่ได้นั่นเอง มันก็จะยังเป็นอย่างนี้ไปนะคะ ในช่วงนี้ มา เดี๋ยวนกขอดูคนโสดหน่อย คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวธาตุดิน คนโสดนะ เมื่อกี้สำหรับคนที่มีประเด็นนะ อันนี้สำหรับคนโสดละกัน ขอดูคนโสดหน่อยค่ะ จะมีใครเข้ามาไหม คุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะคะ มี3ถ้วยขึ้นมาตัวคุณ Judgment ค่ะ Queen ถือดาบค่ะ 8ถ้วยค่ะ Queen ถือถ้วยค่ะ คุณนะคะ ชาวธาตุดินคนโสด มีแนวโน้มจะได้กลับไปคืนดีนะคะ หรือว่าคุณเหมือนกับ น่ะ มีแนวโน้มได้คืนดีกันน่ะ หรือว่าคุณมีความรู้สึกอยากจะคืนดีกับใครสักคนหนึ่งที่คุณอาจจะเดินหันหลังให้กับเขา หรือเขาเดินหันหลังจากคุณไปอ่ะ เหมือนมันมีเกณฑ์ที่จะ ได้ปลุกความสัมพันธ์นะคะ ที่มัน ตายไปแล้ว ที่มันจบไปแล้ว ให้มันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ ทั้งๆที่คุณก็พยายามตัดใจนะคนโสดแต่ คุณก็คิดถึงเขาน่ะ คิดถึงใช่คิดถึงจริงๆ แต่คุณพยายามที่จะนิ่งเฉยพยายามที่จะไม่แสดงออกนะคะมีแนวโน้มว่าคนเก่าๆ คนที่เคยเดินออกจากความสัมพันธ์เนี่ย เดินหันหลังให้กับคุณหรือว่าคนที่คุณเคยหันหลังให้กับเขาเนี่ยจะกลับมานะ กลับมาแล้วก็ ในบางท่านนะคะก็อาจมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ แต่เหมือนกับคุณยังไม่ลืมความสัมพันธ์นี้คุณยังยึดติดนะคะ คนโสดก็จะมีแนวโน้มของคน เก่าเข้ามามีการกลับเข้ามาคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการที่จะได้พบได้เจอกันได้พบปะพูดคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนความสัมพันธ์นี้มันจะมีการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะจริงๆ มีการได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะค่อยๆที่จะเรียนรู้กันด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะชาวธาตุดิน เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ พฤษภกันมังกรค่ะชาวธาตุน้ำก็มาค่ะ กรกฎพิจิกมีนชาวราศีเมษ จะมีการเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าเป็นชาว ราศีกรกฎนั่นเองนะ คุณอาจจะให้โอกาสเขานะหรือเขาจะพยายามเข้าหาคุณหนักเลยนะเขาจะลุยต่ออีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะสำหรับคนโสดนะ เขาอาจจะเป็นคนไกล หรือว่า เขาจะปลุกคุณนะในช่วงนี้เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบ เข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งหนักมากเลยนะคะอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าเขาแต่มองแล้วจะเป็นเขานะคะชาวธาตุดิน นะคะ นี่ก็เป็น ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุดินนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นแล้วก็คนโสดนะคะวันนี้นกก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเนาะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะยังไงนกก็จะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะชาวธาตุดินสวัสดีค่ะ